ากกว่ากฎหมายนะคะ ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับลดนะคะถ้าปรับลด เดี๋ยวจะเป็นกรณีอีกเพราะว่าต้องได้รับความยินยอมจากจากลูกจ้างด้วยนะคะ อ่าอันนี้ก็จะในเรื่องของ วันหยุดและวันลาที่ข้อกำหนดนี้ได้เพิ่มเข้ามานะคะซึ่ง ข้อนี้จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ เรื่องของข้อ สี่จุดเจ็ด เรื่องเลือกปฏิบัติ สี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง บอกว่า ต้องไม่กระทำหรือไม่สนับสนุนให้มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมในการจ้าง ในการจ้างงานแล้วก็ การประกอบอาชีพแล้วก็เป็นเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติสัญชาติสีผิวเพศอายุ ศาสนาความคิดเห็นทางการเมือง ภาษาวัฒนธรรมคือ ให้ตัดออกหมดเลยนะคะรวมทั้งการตรวจสุขภาพเพื่อคัดกรองเชื้อ เอช ไอ วี ก่อนเข้างานด้วยเพราะว่า เขาถือว่า เอช ไอ วี เนี่ยมันไม่ได้ติดกันโดยเหมือนเหมือนโควิดนะคะ ไม่ใช่ไอจามแล้วมันจะติดได้มันไม่เหมือนโควิดนะคะ เอช ไอ วี เนี่ยมันต้องมันต้องสารคัดหลั่ง ต้องต้องต้องใกล้ชิดจริงๆต้องเป็นเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่สามารถที่จะตรวจได้นะคะอันนี้หรือตรวจเพื่อการตั้งครรภ์ก่อน การ รับเป็นพนักงานอันเนี้ย ก็จะตรวจไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องก็ต้องคือถ้าสถานประกอบกิจการใดทำอยู่ถ้าจะเข้ามรทก็ต้องตัดออกนะคะ ถ้ายังทำอยู่แต่ถ้าหลีกเลี่ยงเป็นวิธีอื่นก็ต้องมั่นใจนะว่าว่า auditor จะจะจะไม่เห็นเออต้องต้องมองอย่างนั้นละกันนะคะแต่โดยหลักแล้วไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ดูในมาตราสิบห้าได้ในเรื่องของการปฏิบัติการเลือกปฏิบัตินะดังนั้นในใบสมัครเนี่ยต่างๆก็จะต้องเข้าไป ปรับไปแก้ ที่ใส่ใบสมัครไว้เดิมอาจจะต้องไปแก้ เอกสารต่างๆที่เกี่ยวกับใบสมัครเพราะว่าใบสมัครเป็นเป็นเอกสารฉบับแรกที่ ฝ่ายบุคคลเนี่ยจะรับหรือคัดกรองบุคลากรหรือพนักงานหรือผู้สมัครเนี่ยเข้ามาในองค์กร ข้อมูลข้อความเหล่านี้ ก็ ไม่ควรจะก็ต้องไม่ระบุเลยไม่ใช่ว่าไม่ไม่ควรก็ต้องไม่ระบุเลยนะคะ จะไปบอกว่าเพศเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ยอมรับเพศสภาพเนาะคนที่เป็นเพศ อื่นที่ไม่ใช่ชายหญิง เขาก็มีศักดิ์และสิทธิ์เหมือนกับชายและหญิงนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องไม่ไประบุให้มันเป็นลักษณะที่ว่าเป็นการเหยียดเป็นการเลือกนะคะ อันนี้องค์กรก็ต้องประกาศเป็นนโยบายหรือเป็นระเบียบปฏิบัติ ที่ แสดงให้เห็นชัดเจนว่าไม่กระทำการหรือไม่สนับสนุนการเลือกปฏิบัติทุกรูปแบบ จะทำเป็นเอกสารลักษณะใดเป็นขั้นตอน เอ่อเป็น procedure ได้ทั้งหมดแต่สาระเหล่านี้ต้องกำหนดไว้นะคะ ประกาศรับสมัครงานอย่างที่ได้แจ้งนะคะต้องไม่เจาะจงนะคะจะบอกว่ารับเฉพาะชายหรือหญิงเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยชายหรือหญิงเฉพาะตำแหน่งนี้ไม่ได้ก็คือรับสมัครเลยค่ะไม่ต้องบอกว่าชายหรือหญิง การที่เราจะรับชายหรือหญิงฝ่ายบุคคลก็คัดกรองเอาในขั้นตอนการสัมภาษณ์นะคะแต่ไม่ต้องระบุในเอกสารใดๆนะคะก็ใช้วิธีคัดกรองนะคะก็ให้เลี่ยงเป็นคุณสมบัติไปนะคะแต่ถ้าเป็นคุณสมบัติโอเคอันนี้ได้เพราะองค์กรต้องคัดเลือก คนคุณสมบัติที่เหมาะกับงานเหมาะกับตำแหน่งอยู่แล้วอันนั้นทำได้นะคะ การกำหนดเกษียณอายุนะคะอันนี้ก็ต้องไม่ ชายเกษียณเท่านั้นปีหญิงเกษียณเท่านี้ปีไม่ได้ลักษณะงานเดียวกันต้องเหมือนกันนะคะเกณฑ์ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ต้องไม่แบ่งชายหญิงยกเว้นตามสภาพงานเช่นงานช่าง งานขับรถแมคโครสมมติหรืองานอะไรที่มันเกี่ยวกับความปลอดภัยโดยเฉพาะซึ่งอันนั้นต้องไปดูในกฎหมายความปลอดภัยเฉพาะนะคะที่กำหนดไว้ ก็อันนั้นทำได้ค่ะ แต่ถ้าทั่วๆไปเนี่ยอย่างนี้จะระบุไม่ได้นะคะการปฏิบัติต่อแรงงานต่างด้าวนะคะก็ต้องเท่าเทียมกันต้องมีประกันสังคมเหมือนคนไทยต้องได้สิทธิ์ลา ป่วยลาคลอดลากิจตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่ได้กล่าวว่าไม่ตรวจสุขภาพ ก่อนเข้างาน คัด คนตั้งครรภ์หรือเปล่าหรือหรือเขาเข้ามาแล้วยังไม่พ้นทดลองงานแล้วก็ไปพบว่าเขาตั้งครรภ์แล้วก็เป็นเหตุให้เขาเลิกจ้างอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในข้อ สี่จุดเจ็ด นะคะ ในเชิงรายละเอียดเนี่ยยังมียังมีเยอะแต่อันนี้ก็คือเป็นเป็นกรอบคร่าวๆในเรื่องของการเกษียณอายุมันมีกฎหมายกำหนดแล้วก็ในเรื่องของค่าชดเชยเขาบอกว่าการเกษียณอายุเนี่ย ถือเป็นการเลิกจ้างกฎหมายกำหนดไว้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นการเลิกจ้างแม้นายจ้างไม่ได้เลิกจ้างไม่ได้เจตนาจะเลิกจ้างแต่กฎหมายกำหนดไว้ แต่มันมีสองกรณีว่าถ้าองค์กรนั้นกำหนดการเกษียณอายุไว้ ก็เป็นไปตามที่กำหนด นะคะ เช่นกำหนดเกษียณห้าสิบห้าเหมือนประกันสังคมก็ห้าสิบห้าเกษียณแล้วก็มาเริ่มต้นจ้าง ว่าจ้างกันใหม่สัญญาก็เริ่มใหม่ นะคะ ดังนั้นการเกษียณก็ คนหนึ่งก็มีได้ครั้งเดียวนะคะ ส่วน จะเข้าข่ายเท่าไหร่ก็ต้องไปดูตามอายุงานค่าชดเชยนะคะตามมาตราหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะแล้วก็ ถ้าองค์กรไหนไม่ได้กำหนดไว้นะคะกฎหมายก็บอกว่าถ้า ลูกจ้างอายุครบหกสิบปีเนี่ยลูกจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะขอเกษียณอายุได้ก็ทำเป็นหนังสือเลยค่ะแจ้งให้นายจ้างทราบว่าขอเกษียณอายุนะคะ แล้วการขอเกษียณอายุที่ที่นายจ้างไม่ได้กำหนด ก็กฎหมายให้มีผลสามสิบวันถามว่าทำไมต้องมีผลสามสิบวันเพราะมันเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของลูกจ้างซึ่ง ก็ให้เวลานายจ้างเตรียมเงินเนาะเตรียมเงินเตรียมเอกสารเตรียม สิ่งต่างๆที่อาจจะมีในเรื่องของการเบิกใช้อุปกรณ์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายวันลาวันหยุดต่างๆหรือวัน หยุดพักผ่อนประจำปีถ้ายังไม่ได้ใช้ก็ต้อง คิดเงินคืนเงินให้ ลูกจ้างทั้งหมดอันนี้ก็ต้องมีเวลาให้นายจ้างนะคะ การเสียชีวิตไม่ใช่การเลิกจ้างนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเสียชีวิตก่อนเกษียณ อันนี้ก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเพราะไม่ได้เป็นการเลิกจ้างนะคะ อันนี้ก็ก็จะมีประเด็นค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะคะการเลิกจ้างหมายความว่ายังไงหมายความว่านายจ้าง ไม่จ่ายค่าจ้างให้ นะอันนี้สำคัญและที่สำคัญก็คือเขาไม่ให้ทำงานแล้วเขาไม่จ่ายค่าจ้างให้ต้องครบสององค์ประกอบนะ แต่ถ้านายจ้างไม่ได้ให้ทำงานแต่ยังจ่ายค่าจ้างให้อยู่อันนี้ไม่เข้าองค์ประกอบเช่นยกตัวอย่างช่วงโควิด อาจจะให้หยุดอยู่กับบ้านตามมาตราเจ็ดสิบห้า แต่นายจ้างก็ยังจ่ายค่าจ้างให้อยู่ไอ้อย่างเงี้ยไม่เป็นเลิกจ้างนะคะต้องครบสององค์ประกอบนะคะ สี่จุดเจ็ด จุดสอง นะคะไม่ขัดขวางแทรกแซงหรือกระทำการใดๆที่จะเป็นผลกระทบต่อการใช้สิทธิ์ของลูกจ้างที่ มีประโยชน์เสียหายจาก ต่อที่ไม่มีที่ไม่มีผลเสียหายต่อกิจการนะคะ ในการดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวกับเชื้อชาติประเพณี นะศาสนา เพศความพิการการเป็นกรรมการลูกจ้างนะคะอันนี้ก็ หลายๆท่านก็คงจะคุ้นเคยในเรื่องของสหภาพแรงงานนะคะ อันนี้ก็ ต้องมีเอกสารกำหนดไว้ชัดเจนเหมือนกันเหมือนข้อแรกนะคะว่า องค์กรจะไม่แทรกแซงนะคะหรือไม่ขัดขวางนะคะ การจ้างลูกจ้างพิการหรือส่งเงินสมทบเข้ากองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับว่า ถ้ามีพนักงานร้อยคนขึ้นไปก็ต้องจ้างคนพิการตามสัดส่วนนะคะ แต่ถ้าไม่จ้างก็ได้ค่ะก็ส่งเงินสมทบนะคะหรือบางที่ก็ใจดีมากเลยจ้างด้วยส่งเงินสมทบด้วยอันนี้ก็โอ้โหขอบคุณมากๆสองไม่มีการขัดขวางแทรกแซงการใช้สิทธิ์ของลูกจ้างในการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะการเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยหมายความว่าเข้าร่วมกิจการการประชุม ร่วมกับสหภาพหรือการ เข้าร่วมรับฟังการสอบสวนใดๆซึ่งกรรมการลูกจ้างเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ารับฟังการสอบสวนหรือเข้าร่วมประชุมเสนอสิทธิเป็นตัวแทนของลูกจ้าง กับนายจ้างอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องให้สิทธิ์เขาต้องต้องไม่ไม่ปิดกั้นนะคะหรือไม่ไป ข่มขู่ให้เขามีลักษณะว่าไปขัดขวางนะคะให้การยอมรับเคารพสิทธิส่วนบุคคลในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเชื้อชาติประเพณีศาสนาทัศนคติส่วนตัวในเรื่องของเพศอย่างที่บอกบางทีมีเพศที่สามที่เขาก็สามารถทำงานได้มีศักยภาพแต่เขาอาจจะไม่ใช่ชายจริงหญิงจริงนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อ สี่จุดเจ็ดจุดสอง นะคะ สี่จุดเจ็ดจุดสาม ข้อนี้โอ้โหค่อนข้างจะเยอะมากเลย ไม่หักหรือลดค่าจ้างค่าตอบแทนการทำงานหรือเงินอื่นที่กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน กำหนดให้จ่ายให้แก่ลูกจ้างเป็นการลงโทษทางวินัยคือโดยหลักเนี่ยจะต้องไม่หักค่ะไม่หักค่าจ้างเลยไม่ว่าจะมาขาดลามาสายก็ต้องไม่หัก ค่าจ้างนะคะใช้การลงโทษทางวินัยแทนนะคะ ค่าตอบแทนการทำงานอันนี้หมายความว่าต้องไม่ไปบอกว่าชายค่าแรงเท่านั้นเท่านี้คือค่าแรงขั้นต่ำในงานเดียวกันในลักษณะงานเดียวกันสภาพแวดล้อมเดียวกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงหรือเป็นเพศสภาพที่สาม ก็ต้องให้ค่าแรงเหมือนกันนะคะ ต้องไม่ดูที่เพศยกเว้นงานลักษณะที่เกี่ยวกับความเป็นอันตรายตามกฎหมายความปลอดภัยอันนั้นก็ไปดูใน เฉพาะของเรื่องกฎหมายความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันที่สองก็คือกำหนดค่าจ้าง แรกเข้าลักษณะงานเหมือนกันชายหญิงเท่ากันนะคะ ก็คล้ายๆ กับข้อแรกนะคะ ซึ่งส่วนการปรับขึ้นเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับผลการทำงานนะคะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างการขาดลามาสาย สถิติการทำงานการประเมินผลงานซึ่งในปีต่อๆไปเนี่ยอันนี้อยู่ที่ผลงานอันนั้นก็จะไม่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 ก้าวล่วง แต่ก็ต้องไม่มีลักษณะเป็นลักษณะที่ว่า bias นะคะซึ่ง ลักษณะนี้ก็ ลูกจ้างสามารถร้องเรียนได้เหมือนกันนะคะก็ต้องมาพิสูจน์เป็นกรณีกรณีไปนะคะ ข้อกำหนดที่ สี่จุดแปด วินัยและการ